สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะแกงแคอึ่งอ่างนะเจ้า วัตถุดิบเฮาก็จะมีผักสารพัดผักเฮานี้แหละเจ้า ผักในสวนครัวเฮาเนาะ แล้วก็อึ่งอ่างนะเจ้า หน้าบ่ใจ้หน้าอึ่งนะเจ้า เป็นอึ่งแบบแช่ช่องฟรีซไว้เนาะ อันนี้ก็แม่มาเตรียมวัตถุดิบนะเจ้า มาเด็ดมาใส่ผักนะเจ้า มาเด็ดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะ ก็เหมือนแกงแคทั่วไปนะเจ้า บางครั้งก็เป็นแกงแคไก่ แกงแคกบนะ แกงแคอึ่งก็คล้ายๆกันหมดละเจ้า อันนี้ก็เอาจะข่านมาฟักเนาะ มาฟักเป็นชิ้นบางๆนะเจ้า เอาใส่แกงแคนี่เปิงๆ อันนี้ก็เป็นอึ่งอ่างเฮานะเจ้า เอามาสับมาฟักกันเนาะ อันนี้แม่จะลาบให้มันละเอียดนะเจ้า อันนี้อึ่งแช่แข็งนะเจ้า อึ่งแช่ฟรีซไว้เนาะ เป็นการถนอมอาหารเอาไว้กินนานๆนะเจ้า หมดฤดูกาลเฮาก็ยังได้กินอยู่เนาะ อ่า สับอึ่งเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ในวัตถุดิบของเฮา อึ่งสับเนาะ อ่า ผักแกงแคนะเจ้า สารพัดผักเนาะ อันนี้เป็นจะข่านกับใบผักชีฝรั่งนะเจ้า มาดูหน้าเตาเนาะ ตั้งกระทะนะเจ้า ใส่น้ำมัน เอาหอมลงไปเจียวนะเจ้า แล้วเอาพริกแกงเอาไปลงไปคั่วเนาะ เป็นพริกแกงเมืองเมืองเฮานี่แหละเจ้า พริกแกงทั่วไปนี่แหละ เออ พริกแกงหอมนี้แล้วก็อึ่งลงไปคั่วไปผัดนะเจ้า อ่า ผัดจนหอมได้ที่แล้วค่อยเติมน้ำนะเจ้า อันนี้ก็เกือบได้ที่ละ ถ้าบ่ใส่น้ำก็เป็นคั่วอึ่งนะเจ้า ถ้าใส่น้ำก็เป็นแกงแคอึ่งนะเจ้า อ่า แล้วแต่ใครจะกินคั่วแห้งหรือว่าจะแกงแคเนาะ แล้วแต่สูตรใครก็สูตรใครเนาะ อันนี้ก็ใส่ผงนัวลงไป ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะเจ้า อ่า มารอให้หม้อแกงเดือดก่อนนะเจ้า เดือดดีแล้วก็ใส่ผักแกงแคลงไปเนาะ ผักแกงแคเฮาสุกง่ายนะเจ้า ใส่กำเดียวก็สุกแล้วนะเจ้า อ่า ใส่เกือบเต็มหม้อเลย ผักในสวนเฮานี่แหละเจ้า อ่า คนพลิกซ้ายพลิกขวาเนาะ ผักใกล้สุกดีแล้วก็จะเอาผักที่แบบสุกง่ายกว่าเพื่อนลงไปแหม ก็คือผักชีฝรั่งกับจะข่านนะเจ้า ถ้าใส่ไปตวยกันครั้งแรกมันจะเละนะเจ้า จะข่านเนาะ มันจะแบบเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ อันนี้ก็ตั้งแหมกันสักกำนึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แกงแคอึ่งอ่างนะเจ้า อ่า ตักใส่ถ้วยใส่ชาม พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า ใผมักใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจหื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า กดฝากกดติดตามตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า เจอกันคลิปหน้าเจ้า